การจัดการมูลฝอยหากกรณีเกิดภาวะน้ำท่วมทุกอำเภอในจังหวัดยะลา ขยะมูลฝอยในภาวะอุทกภัย หมายถึง ขยะมูลฝอยที่เกิดทั้งในช่วงเกิดอุทกภัย และหลังเกิดอุทกภัย โดยในช่วงเกิดอุทกภัย ขยะมูลฝอยที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่จะได้แก่ ขยะมูลฝอยที่เกิดจากการดำรงชีวิตประจำวัน เช่น เศษอาหาร กล่องโฟม ส่วนหลังเกิดอุทกภัย ได้แก่ เศษซากสิ่งวัสดุก่อสร้างต่างๆ ปัญหาและผลกระทบด้านการจัดการขยะมูลฝอยที่เกิดขึ้นในภาวะอุทกภัย ปัญหาความร่วมมือของประชาชน ประชาชนขาดความรู้ความเข้าใจและการตระหนักถึงปัญหาขยะมูลฝอย และเป็นปัญหาในช่วงเกิดอุทกภัย เช่น ประชาชนไม่คัดแยกขยะมูลฝอยเพื่อนำกลับมาใช้ประโยชน์ ทิ้งขยะมูลฝอยต่างๆลงที่น้ำท่วมโดยตรง ทิ้งขยะมูลฝอยใส่ถุง แต่ไม่มีการผูกให้มิดชิดก่อนนำไปทิ้ง ผลกระทบด้านสุขภาพ เกิดจากสัตว์ที่เป็นพาหะนำโรคต่างๆ เช่น แมลงวัน หนู เข้ามาตอมหรือคุ้ยเขี่ยขยะมูลฝอย และเกิดการแพร่กระจายของโรค เช่น โรคบิด ตาแดง รวมทั้งน้ำชะขยะมูลฝอยสามารถปนเปื้อนลงสู่แหล่งน้ำ และส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนหากมีการนำไปใช้ในการอุปโภคบริโภค ขั้นตอนการจัดการขยะมูลฝอยในภาวะอุทกภัย การเตรียมการ การทำแผนการจัดการขยะมูลฝอยในภาวะอุทกภัย ซึ่งเป็นการดำเนินการในช่วงก่อนการเกิดอุทกภัย เป็นการประเมินระดับความรุนแรงของอุทกภัย เป็นการติดตามข่าวสารและตรวจสอบสภาพอากาศ การนำไปปฏิบัติ ขณะเกิดอุทกภัย การจัดการขยะมูลฝอยในขณะเกิดอุทกภัย จะเน้นการนำหลักการ 3R มาใช้ในช่วงเกิดอุทกภัย โดยการดำเนินการจัดการขยะมูลฝอยในช่วงขณะเกิดอุทกภัย ได้แก่ 1. การรวบรวม แจ้งให้ประชาชนทำการแยกขยะมูลฝอย และแจกจ่ายถุงพลาสติกสีต่างๆ เพื่อทำการแยกขยะมูลฝอย ก่อนจะนำไปทิ้งพร้อมทั้งจัดวางภาชนะรองรับขยะมูลฝอยตามจุดที่กำหนด 2. การเก็บขน ถ้ากรณีรถเก็บขยะมูลฝอยไม่สามารถให้บริการเก็บขนได้ ต้องจัดหาเรือท้องแบนสำหรับเก็บขนออกจากบ้านเรือน 3. การคัดแยกขยะมูลฝอย หากมีความพร้อมที่จะดำเนินการคัดแยกขยะมูลฝอย ณ สถานที่รวบรวมหรือกำจัดขยะมูลฝอย 4 การกำจัดขยะมูลฝอย จะต้องนำขยะมูลฝอยที่รวบรวมได้ขนไปกำจัด แต่หากเกิดน้ำท่วมสถานที่กำจัด จะต้องติดต่อนำขยะมูลฝอยไปกำจัด ณ สถานที่ที่ไม่น้ำท่วม หรือติดต่อเอกชนให้ขนไปกำจัด หลังเกิดอุทกภัย เป็นการประเมินปริมาณและองค์ประกอบของขยะมูลฝอยที่เกิดขึ้นเมื่อเข้าสู่ภาวะปกติ ซึ่งจะต้องทำการประเมินปริมาณและองค์ประกอบของขยะมูลฝอยที่เกิดขึ้น